อำเภอหนึ่งในเก้าอำเภอของจังหวัดสุโขทัย ตั้งอยู่บนถนนสิงหวัฒน์ห่างจากจังหวัดพิษณุโลก สามสิบห้า กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดสุโขทัยเป็นระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ความหมายของคำว่ากงไกรลาศ กงหมายถึงกงล้อธรรมจักรของศาสนาพุทธ ไกรลาศหมายถึงสีขาว ดังนั้นอำเภอกงไกรลาศจึงหมายถึงกงล้อธรรมจักรสีขาวบริสุทธิ์ ชุมชนดั้งเดิมของที่นี่เป็นคนไทยในพื้นที่ที่อยู่กระจัดกระจายตามพื้นที่ต่างๆ เนื่องจากอำเภอกงไกรลาศมีทำเลดี และเป็นที่ราบลุ่ม ต่อมาจึงมีคนเชื้อสายจีนและลาวซ่งเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ด้วย ชุมชนเดิมจะอาศัยอยู่บริเวณบ้านหางตลาดและตำบลป่าแฝก ส่วนบริเวณบ้านน้ำเรื่อง ตำบลท่าฉนวน บ้านเนินว่า และตำบลกง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกลาวซ่งที่อพยพมาจากจังหวัดลพบุรีทางเรือ บ้านกง แต่เดิมเป็นท่าเรือที่ใช้ขนส่งสินค้าจากกรุงเทพมหานครมาขึ้นที่ท่านี้ โดยมีการใช้เรือลากจูงมาครั้งละประมาณสิบลำ อาจจะใช้เรือกลไฟไปลากเรือเอี้ยมจุนอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้บริเวณบ้านกงยังเป็นจุดลงเรือของชาวบ้าน เพื่อเดินทางไปยังอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกอีกด้วย คนในอดีตจึงได้อาศัยลำน้ำยมเป็นหลักในการสัญจร แต่ก่อนชาวประมงจะอยู่อาศัยกันในแพ โดยใช้ไม้บวบหรือว่าไม้ไผ่มาหนุนแพให้ลอย มีทั้งแพชนิดสองบวบกับชนิดสามบวบ เดี๋ยวนี้แพหมดไปแล้ว เพราะแม่น้ำยมแห้ง โดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน เรือรับจ้างจะมาขึ้นที่ท่าเรือบ้านกง ซึ่งในสมัยนั้นท่าเรือดังกล่าวจัดเป็นศูนย์กลางของการขนส่ง และเป็นแหล่งที่ตั้งของชุมชน นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นต้นมา ก็ถือได้ว่าการเดินทางระหว่างกันทางบก เป็นสิ่งที่เข้ามามีบทบาทต่อชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรเป็นอย่างมาก แล้วก็มีผลทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในแพเริ่มลดน้อยลง และอพยพเคลื่อนย้ายมาปักหลักถาวรบนบกแทน รถยนต์ก็เริ่มใช้ในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ได้แก่เชฟของนายชิงชัย ซึ่งเป็นชาวจีน ใช้เป็นรถโดยสารที่วิ่งไปจังหวัดสุโขทัยวันละหนึ่งเที่ยว จังหวัดพิษณุโลกก็มีวันละหนึ่งเที่ยว แต่ถ้าเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกต้องพักค้างที่พิษณุโลกหนึ่งคืน ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง มีรถของนายใหญ่ภูมิประพัฒน์เป็นรถยนต์ใช้ถ่าน และพัฒนามาเป็นรถลูกช้าง หรือว่ารถสีฟ้า โดยใช้น้ำมันเบนซิน และพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน เราเรียกว่ารถคอกหมู และอาชีพดั้งเดิมของคนในตำบลกงร้อยละเก้าสิบทำการประมงบริเวณริมแม่น้ำยมโดยใช้วิธีทอดแหตีอวน สมัยนั้นมีปลาชนิดดีตัวสีขาวให้สังเกตว่าแม่น้ำยมเป็นแม่น้ำที่มีน้ำขุ่นและมีป่าละเมาะมาก ปลาที่อยู่ในลุ่มน้ำขุ่นจึงมีสีขาวหากเป็นปลาที่อยู่ในน้ำใสปลาจะมีสีขุ่น ปลาอีทกเป็นปลาขนาดใหญ่เท่าปลาบึกน้ำหนักตัว ร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมคนถิ่นนี้แต่ก่อนไม่รู้จักปลาบึกรู้จักแต่ปลาอีทกเวลาหามต้องใช้เชือกร้อยโดยใช้ไม้ไผ่เป็นลำเป็นคานหาม และเมื่อมีปลาชุกชุมเหลือจากการขายคนบ้านกงจึงหาวิธีถนอมอาหารและหาวิธีเก็บอาหารให้สามารถมีบริโภคได้ตลอดทั้งปีจึงได้คิดค้นวิธีทำปลาร้าทำน้ำปลาทำปลาย่างปลาเกลือเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนจนปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงเป็นที่ต้องการของคนต่างจังหวัดที่แวะเวียนมาซื้อไม่ขาดสาย และนอกจากจะมีสินค้าจากปลาน้ำจืดแล้วยังมีขนมอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นขนมที่เป็นสูตรของคนบ้านกงโดยเฉพาะและเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนั้นก็คือทองม้วนและขนมผิง เป็นอาชีพที่เกิดขึ้นในอำเภอกงไกรลาศเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีมาแล้วก็คือประมาณในปี สองพันห้าร้อยสิบหก แม่สงวนเหลืองสุวรรณได้ริเริ่มทำทองม้วนขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่วนขนมผิงที่มีชื่อเสียงมากและเคยออกรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องเจ็ดนั่นก็คือขนมผิงแง้มประตูขายของคุณติ๋ม ส่วนสาเหตุที่ได้ชื่อว่าแง้มประตูขายก็เนื่องจากว่ามีลูกค้าต่อคิวแย่งกันซื้อเป็นจำนวนมากจนเจ้าของร้านก็คือคุณติ๋มต้องแง้มประตูซึ่งเป็นบานไม้พับให้เหลือช่องเล็กๆจึงขายให้แก่ลูกค้าปัจจุบันร้านนี้ยังแง้มประตูอยู่ไม่เปิดกว้างเหมือนร้านอื่นๆทั่วไป จากที่มีของดีต่างๆอยู่กันในท้องถิ่นนี้ชาวบ้านที่นี่ยังมีความสามารถประกอบอาหารคาวหวานได้อย่างอร็ดอร่อยทั้งที่ทำกินเองทำขายอีกทั้งมีประวัติศาสตร์ว่าที่ณแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าเนื่องจากการคมนาคมทางน้ำจึงทำให้ที่นี่เป็นตลาดของชาวบ้านในอดีต หลังจากการคมนาคมทางน้ำเปลี่ยนเป็นทางบกความเจริญต่างๆตรงนี้กลับหายไป จนกระทั่งเมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เทศบาลร่วมกับพ่อค้าประชาชนจึงได้รื้อฟื้นความเป็นตลาดของชาวบ้านในอดีตให้กลับคืนมาอีกครั้งในชื่อตลาดริมยม สองพันสี่ ร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีการนำสินค้าอาหารของใช้ขนมหวานคาวที่มีสูตรเฉพาะของคนที่นี่มาจำหน่ายในตลาดแห่งนี้ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน โดยจัดให้มีการจัดทำเป็นแพ็กเกจภาชนะสำหรับใส่ของภายใต้ชื่อ เอเมซิ่ง คอกหมู ซึ่งเป็นการคิดค้นและออกแบบผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ด้วยกลุ่มแม่ค้าเอง และได้นำเข้าสู่เวทีการประกวด ผลงานสร้างสรรค์ของชุมชนต้นแบบทางนวัตกรรม และได้รับรางวัลระดับดีเด่น จากกระทรวงวัฒนธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงเริ่มนำมาใช้ในตลาดริมยมแห่งนี้ โดยมีร้านค้าเข้าร่วม ห้า ร้านค้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทรวงวัฒนธรรมให้มีการต่อยอด ให้เพิ่มจำนวนร้านค้าเข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้มีร้านค้าเข้าร่วมทั้งสิ้น สี่สิบ ร้านค้า โดยคาดหวังว่าจะดำเนินการต่อยอดให้ครบจำนวนร้านค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้อย่างแน่นอน เรียบง่าย สงบ คือวิถีชีวิตของคนกงไกรลาศ ใครที่ยังค้นหาชุมชนน่ารัก อาหารอร่อย บรรยากาศธรรมชาติแบบเดิมๆ เอาไว้พักใจ พักกาย ย้อนกลับไปหาอดีตสู่สังคม ลองมาทักทายคนบ้านกงไกรลาศกันนะคะ พวกเขารอต้อนรับทุกท่านอยู่ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง แล้วท่านจะหลงรักคนบ้านกงไกรลาศอย่างไม่ลืม